เฮ้ยลีแน่ลีแน่ มันก็จะเลี้ยวไปแล้วไหม
เป่าอยู่แต่หน้า
แล้วมึงว่าถือ ที่กูไม่ถือ ขี่มาทันไร ก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับผมก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้วครับเป็นเกม John Hunter ครับเกมใหม่มาแรงนะครับจะเล่นให้ดูครับเล่นยังไง นี่นะครับแค่ให้พีระมิดมันตกลงมาแลกกันมันก็ได้เงินแล้วครับนี่โอ้โหครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับเล่นง่ายๆครับแค่กดแล้ว ถ้ามันลงมาเรียงกันก็ได้เงินแล้วนะครับนี่แต่ถ้าใครโชคดีนะครับได้ถ้วยแก้วตกลงมาเรียงกันนะครับโอ้โหก็โบนัสมันแตกเลยครับนี่ดูนะครับโอ้โห ถ้าใครอยากเล่นก็ add ไปเลยครับ @9 win นะครับต้องขอบอกเลยครับเว็บนี้ไม่เกรียนไม่โกงแน่นอนครับฝากถอนโอนไว้24 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นไม่มีบัญชีธนาคารนะครับก็มีบริการ True Money Wallet อีกด้วยครับเว็บนี้ครับสุดจริงครับแต่ถ้าเล่นแล้วงบน้อยงบอะไรครับก็บอกมาจากช่องผมนะครับจะได้โบนัส 100% นะครับสำหรับ100 คนแรกนะครับรีบๆกันเลยนะครับและอย่าลืมครับเว็บนี้โอ้โหมีกิจกรรมแจกทองทุกสัปดาห์อีกด้วยนะครับเว็บนี้ครับ add ไปเลยนะครับ @9 win นะครับขอขอบคุณครับ โยโยโยเสียงยิ้มคนเดิมนะครับจังหวะนี้ โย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 ครับ ครับตอนนี้เราออกมาทางแล้วใช่ไหมครับนี่โอ้เสียงท่ออย่างแจ่ม โอ้ยออกทางครั้งแรกด้วยเลยพี่น้องเหรอ โยโย รถเสียด้วยนะ ไปเลยวะ ไปแล้วนะ โอ้ไปแล้วอะไรวะอะไรวะมาไหม โอ้ไปแล้วครับสวัสดี โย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 โอ้ยน่าจะวันนี้เท่าไรแล้ววะมาไหม มัน GPS เจ๊สะ เฮ้ยลืมติดดิเฮ้ย ตอนไหนแล้วเฮ้ย ลืมติดหมวกว่ะเดี๋ยว ไม่เอ้ยลืมติดอันที่ใหม่ ไปได้กันดิ ไปเลยครับ โอ้โหครับอย่างไรครับเท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้แล้วครับเนี่ย เร็วๆเฮ้ยเร็วๆ โอ้ไปแล้วครับจอดีท่านผู้ชมอย่างไรครับ โอ้โหอย่างไรครับโอ้ยจำแล้วได้เลยจำแล้วโอ้ย ไปแล้วอย่างไรจำแล้ว โอ้ยเท่าไหร่วะ ฮะ68ต้องเก้าบ้านเนี่ย แล้วเราจะดูก่อนนะ เห็นปะ นี่จอดนี่ โอ้โหครับ
68.36
นี่
ดูหน้าไม้นะครับคนไม้นะครับดู จะเป็นยังไงนะครับจะดูว่า รถอยู่นะครับ
มอบแล้วมอบแล้ว
มอบนะครับตอนแล้ว นะครับตอนนี้ กินแล้วนะครับจะไปเดิน
เฮ้ยรีแน่รีแน่ มันก็จะเลี้ยวไปแล้วไหม
โอ้ย หน้าไม้ แปดสิบนะครับ หน้าไม้80
ไปเร็วไปเร็ว ไปเลยไปเลย
เร็ว
ไอ้เมื่อกี้นี่มันได้เหรอ
มึงจะเห็นหุ่งแหละ
เป็นยังไงจะเรายิน
80ผู้เด้อขึ้นมาเถอะ อย่างได้โอ้ยเถอะ อันตรายแท้
ครับจังหวะนี้อย่างไรครับได้เท่าไหร่ครับเจนี่ ได้พู
ผู้เห็นนี่เราอะ
โยโย่ โยโย่โยคือกันเสื้อได้เนี่ย
เยอะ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 
มาแต่ทางไหนอันนี้ครับ แข่งไหมแข่งไหม
ได้เห็นนี่ละเมื่อวาน
แข่งไหม ไว้แล้วครับ ครับก็ได้แล้วสมัคร GPS เท่าไหร่วะ72นะโอ้
ซื้อรถยนต์
top speed 72ใช่ไหมครับเสียยิน
ครับ
หน้าใหม่
80
หน้าใหม่80นะครับโอ้โหสุดจริงนะครับนี่ ท่อเจมส์วะโอ้ถ้าลองใส่เท่าเดิมเสือยังไม่ได้ลองใช่ไหมครับเท่าเดิม
ครับ
น่าจะวิ่งดีกว่านี้นะครับรถมาครับ ครับคลิปนี้อย่างไรครับสิยินเท่าไรก็
น้ำมัน80
ไม่80นะครับโอ้ GPS วัดได้72นะครับโอ้โหอย่างไรครับ อันนี้ก็
เกม
ใส่เท่าเดิมก็ยังไม่ได้ลองครับคลิปนี้ก็จุลุยเท่าไหร่ครับเสียยิน
เท่านี้
อันนี้ครับลาไปก่อนครับใช่ไหมครับสวัสดีครับอันนี้ไม่ฮาฟูอันนั้นเดี๋ยว ดีได้ไหม ก็ปิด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 ผู้คนนั้นเสียยิน